สวัสดีครับผมอาจารย์ Jor Kritatouch ประกอบกิจนะครับวันนี้มีความยินดีที่จะมาสอนเพลงมือปืนนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกLittle Wing ของ Jimi Hendrix อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นจังหวะแบบ shuffle เป็น อะไรมากมายนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูช้าๆแล้วฝึกกันไปนะครับผมจะบอกเป็นคอร์ดๆไปแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะเรียนนะครับผมขอแนะนำนะครับตอนนี้ผมมีกลุ่มอาจารย์จ้อสอนกีตาร์ออนไลน์นะครับก็เป็นกลุ่มสอนกีตาร์ที่จะมีคลิปสอนกีตาร์ของผมนะครับตั้งแต่ basic ยัน advance แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับสอนเพลงที่นอกจากไม่ได้สอนในเพจนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพิเศษสอนในกลุ่มเท่านั้นนะฮะค่าเข้ากลุ่มไม่แพงนะครับสนใจสมัครได้เลยนะครับอ่ะไปเรียนกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับ เริ่มด้วยคอร์ด D minor เนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะจับเป็นคู่เสียงนะครับเป็นเสียงนี้ นะครับแล้วเกี่ยวออก นะครับแล้วเกี่ยวอีกที นะครับ แล้วก็ดีด นะฮะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แล้วเราจะไปที่คอร์ด D minor นะฮะ ไปคอร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็น F major นะครับแต่ว่ามันจะมีวิธี เดินไปนะครับเดินคอร์ดไปเป็นอย่างนี้ เราค้างนิ้วนี้ไว้แล้วเราต่อด้วยนิ้วกลาง นะครับไปตัวนี้ C แล้วก็ไปที่ F เลย นะครับมีลูกเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ดีดตรงนี้ นะครับเป็น F major เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ G minor นะครับ แล้วก็ไปที่คอร์ด B flat major นะครับ เนี่ยจริงๆมันคืออย่างนี้ แล้วก็ C นะครับแต่ว่าเราจะเล่นแค่นี้นะเป็นลูกเล่นสไลด์มานะครับสไลด์ไป นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ นะครับ นี่คือชุดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้ดูอีกทีนะฮะ นะครับทีนี้เราจะวนกลับไปใหม่นะครับเป็นชุดฟอร์มเดิมนะครับเป็น D minor ไป F เหมือนเดิมด้วยลูกเล่นอะ ตรงนี้คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าเล่นแค่นี้ นะครับแล้วก็ไป G minor ต่อ นะครับแล้วก็ไปตรงนี้นะครับนิ้วก้อย นะครับแล้วก็ไปคอร์ด B flat major เหมือนเดิมแต่ว่าทีนี้เขาจะเล่นแค่นี้นะฮะ นะครับเป็น C major นะครับแล้วสไลด์เป็นคู่ไป นะเป็นคู่นี้นะครับ ผมเล่นชุดที่2ให้ดูอีกทีนะครับ นะไป สไลด์ไป แล้วเข้าเพลงนะครับ โอเคครับก็ลองฝึกช้าๆนะครับลองค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวก็เล่นได้นะครับจริงๆมันไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเข้าใจเรื่องคอร์ดนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ลอง slow ให้ดูแล้วนะครับท่านใดสนใจสมัครเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าอยากเรียนกีตาร์จริงจังก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ